อาหารที่นี่เป็นเป็นวิสุทธิมังสวิรัติ ปกติเราทานมังสวิรัติมันก็สุดยอดอยู่แล้ว แต่ที่นี่เป็นวิสุทธิมังสวิรัติ อ๋อสุดยอดครับ ไม่มีเนื้อสัตว์เลย แล้วก็ ที่เด็ดคืออันนี้ครับ เขาบอกว่า นี่ข้าวเหนียวลืมผัว ใจจริงก็อยากจะพาครอบครัวมาพา ลูกๆ พาหลานพาภรรยามา แต่ว่า ไม่รู้จะทำยังไง อยากให้กินอาหารทุกอย่างที่เป็นเป็นอาหาร บริสุทธิ์ แต่อันเนี้ยห่วงมากภรรยามากินแล้วลืมผัวนี่แย่เลยไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเอาเขาไปซ่อนไว้ตรงไหน แล้วออกจากโปรแกรมได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ เอาละถ้าเขามาทานแล้วสุขภาพเขาดีเขาจะลืมผัวก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน <laughs>